อ่ะสวัสดีค่ะเบาๆเบาๆดูดูดู โอ้ย นี่ค่ะ EP ต่อไปนะคะ ตูลูเดินแบบไม่มีโซ่ปอกขานะคะ ทุกท่านก็จะเดินคล่องกว่าเดิมหน่อย อันนี้ตูลูเริ่มร้อนแล้วเพราะว่า <laughs> นึกว่าหลุม ตูลู เดินไกลนะคะ เดินไกลแล้วก็อากาศร้อนด้วยนะคะ คุณครู ก็มาฝึกช่วงสายเนาะ ตูลูเริ่มจะร้อนแล้ว เบาๆพี่จอดชะลอก่อนครับลูกพี่ เดี๋ยวเราจะไปฝึกตูลูให้ คือเรายังไม่ให้ตูลูกินน้ำระหว่างทางนะคะ เพราะว่าเราตั้งใจจะไปฝึกตูลูให้กินน้ำทางสายยาง ให้เขาแบบหิวหิวแล้วก็เอาสายยางเข้าไปแล้วเขาก็จะได้ กินเป็นนะคะ ต้องรอดูรอลุ้นกันนะคะ EP นี้ EP
เอ้ยเพิ่ง
สุดท้ายของวันนี้ปะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
เขาไปของเขาวิ่งเข้าไปเลย
คุณครูเริ่มน่องเริ่มจะนั่นแล้วครับคุณครู <laughs> เบาๆ
เขาไปของทางนี้
เฮ้ยรถขายโอ่งมันก็เรื่อยๆเนาะ
แรงสุดแล้ว
หายโอ้โอ้อามีดำตกใจหมดเลยเอง
มันจะไปหาเรื่องกัน
ไปหาเรื่องเขาอีกแล้ว มานี่ เออ ดีนะมันวิ่งเข้าบ้านดูมันไม่ถูกกันนะคะนี่
เนี่ยไม่รู้จักเขาตอนเด็กเนาะ
ก็สมควร ไป ไปไป เอาจอดนี่มันนอนนี่หลังรถนี่นะ โชเฟอร์นี่ทำงานไม่คือเลย
ปวดขาเนาะ
ตัวเฮ้ยตัว บนเดียวทางเกล่าตัวเฮ้ย ไป ร้อนแล้วใช่ไหมตูลู ตูลูว่าผมร้อนแล้วครับ หมูจะกัดนั่นในต่อว่ะโอ้ ไปดูตุ อาบน้ำกันต่อกินน้ำทางสายยางหมู มาถือให้ปูวันนี้ มาดูตูลูกินน้ำทางสายนะคะ มาลุ้นกัน ตูลูจะกินไหมน้ำทางสายยางเนี่ยโอ้ยของปูทำไมจอมันดับไปงั้นน่ะ
เคาะจอมัน
เอาหมูนะไหมไม่บัดอยู่จอย กินไหม ใส่สายละเอาใส่สายละ เป็นไหมตูลูเป็นไหม
ปลูกไว้ก่อน
ไม่ครับ นายบีปลอยอยู่ไหนนะบีปลอยอยู่ไหน เดี๋ยวอย่างมือ
ยังไง
บีปลอยอย่างมือ เออรอยเดินกันนะ
เอ็น
อ๋อ
เขาถนัดทางนี้อ่ะ
ตัวโซฟาเนี่ยนั่งแข็งตูดเลย
โซฟานั่งแล้วแข็งตัวใช่ไหม ไม่ได้นั่งแล้วสบายใช่ไหมโซฟานี้ เอาดูดเอาตูลูดูดทั้งสายยาง สายยางเข้าปากนะคะตอนนี้อันนี้คือการฝึกเหมือนกันนะคะฝึกให้เขากินทางสายยาง <laughs> ครูบอกว่าผมไม่เคยเนาะ
สัตว์ดอยัดแกเรื่อย
โอ้โห อุ้ยคุณครูเต็มเต็มครับคุณครูคุณครู <laughs> ตูลูอาบน้ำให้คุณครูตัวคุณครูร้อน ตัวคุณครูร้อนใช่ไหมตูลู แปลงอยู่หลังรถนี่จ้ะ แปลงไหม เดี๋ยวไปหาแปลงให้ไพศาลก่อนนะคะ เผื่อว่าเราซื้อไว้แล้วนะ ดู แอดมินหนุ่มเสกไปไหนล่ะแอดมิน ไหน แปลงอยู่นี่ ซื้อมาใหม่ให้ตูลูเลยนะคะสีน้ำเงิน คุณครูจะใช้ไหม เอาแปลงไหมคุณครู
เอาหรอก
ไม่เอาเหรอ
จะอาบน้ำให้
อันนี้แปลง
เอาหรอกค่ะกีบ
อันนู้เผื่อไซส์
นะ
ไว้ใช้วันหลังก็ได้
เอา
ไม่เก็บตะขอส่ง
เก็บเป็นไหมล่ะลูบอก ถ้าเป็นพี่ขวัญตะขอตกปุ๊บพี่ขวัญจะเก็บไว้เลยนะ เก็บไว้ส่งคุณครูโอ้เอ้าคุณปู่ใช้แปรงถู เออ ถูเสาไม่เป็น คุณครูและผอ.ต้องถูให้ผมเอง
เอ๊ะ เอ๊ะ
<laughs> ปูไปขัดงาให้ งาจะได้ขาวๆขัดแก้มให้ นู่น ทำให้ทั้งด้านบนทั้งด้านล่าง โอ้ หนังหนาๆขี้ไข่หนาๆ โอ้ดูไฟสอนดูไฟสอน เขาไม่เสียวหลังนะ เป็นบางเชือกนะครับไปนั่งแบบนั้นไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะเมื่อก่อนนี่ คุณตาธงของเรานะคะนี่นั่งแบบนี้ไม่ได้เลย จะกระจี้หลัง
อ้าว เอ๊ะ
<laughs> เป่าขี้โคลนเป่าขี้โคลน โอ้โหตัวดำแล้วหล่อแล้วนะคะ ยืนนิ่งๆลูกยืนนิ่งๆ นักเรียนเราก็เดินไกล2 วันแล้วนะคะ เจอรถใหญ่เจอรถเล็ก วันนี้ได้ไปถึงนู่นวัดเลย
ดูให้ข้างเดียวก่อนมัดจำไว้ก่อน
มัดจำไว้ข้างเดียวก่อนเอาหล่อข้างเดียวก่อน
เวลาถ่ายรูปอย่ามาถ่ายฝั่งนี้ด้วย ถ่ายฝั่งนู้น
<laughs> ถูให้ฝั่งเดียว เสียงเขาจะ
พอแล้ว วานก่อน
<laughs> ควานก็ฮ้อน <laughs> ช้างไม่ฮ้อนนะครับแต่ควานฮ้อน ลอกขนาดลอกขนาด
เออ
ไม่ใช่คนเขาเก็บไปแล้ว
ใครจะเก็บเอาข้างเดียว
แตกแล้วเก็บไว้ขาย
ของเก่า
ของเก่า
มีห้องเท้าขายของ
<laughs> นี่ เผื่อมารับซื้อตามบ้านไปเจอคู่มัน <laughs> คุณครู รับยังไงเก่งมาก โอ้โอ้ครูขาอ่อนขาอ่อน อย่ามาตรงโซ่ นะครู ปิดทำการครู หรือยัง ยังไม่ปิดบ่เอาไว้ลอดท้องก่อนบ่
ไม่รอดก่อน
14 นาทีแล้ว
จะละ ไป ให้คนดูคุ้มค่าหน่อย
ให้คุ้มค่ากับการรอคอย ดูไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ ถึง ห้องเรียนแล้วโอ้ ตูลูบอกผมได้อาบน้ำผ่อนคลายแล้วครับ เดี๋ยวคุณครูก็จะฝึกนะคะ ลอดท้องช้างเช่นเคยนะคะ
แล้วมันจะเตี้ยกันบ่ดิ
ไม่รู้ ไม่รู้สิ ปลดโซ่ออกก่อนนะคะ แล้วก็ ถอดเชือกงาออก ใส่ปลอกขาไว้เช่นเคยนะคะ เพราะว่ามาถึงบ้านแล้วก็ต้องใส่ปลอกขาเหมือนเดิมนะคะ สวยอังดัง